ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับช่อง HN Channel เย้
HN Channel
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปวาดรูปลิซ่า blackpink นะคะ ให้เป็นตัวการ์ตูนกันค่ะทุกคน เขาต้องขออภัยทุกคนมีได้ยินเสียงลมนะ เพราะว่าวันนี้เรามาถ่ายข้างนอกนะคะ แล้วแบบอากาศสบายมาก แล้วก็เปิดพัดลมแบบพัดแรงนะคะทุกคน แค่เบอร์ 1 เองนะเนี่ยทุกคน โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ ค่ะ คือเราเลือกไม่ถูกนะทุกคนว่าควรจะวาดอันไหนดีนะคะสองรูปนี้นะของลิซ่านะ คือรูปหนึ่งก็แบบน่ารักมากเลย แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็แบบ มันอันนั้นทั้งสองอะทุกคน ดึง เราคิดว่าน่าจะเอารูปนี้นะทุกคน เพราะรูปนี้มันก็ไม่ได้วาดยากอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน นี่เลย โอเค งั้นสรุปนะทุกคน เราจะเอารูปนี้นะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาวาดลิซ่า blackpink กันนะ แล้วก็ปากกานะคะที่เราจะใช้กันนั้นวันนี้นะ ก็จะใช้เป็นปากกาวาดรูปนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ เราจะปรับไปตรงที่ 15 นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องวาดโครงหน้าก่อน เดี๋ยวเราขอปรับรูปลิซ่าให้มันเหลือสัก 50 ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็วาดได้เลยค่ะ อันนี้ความเสถียรอยู่ที่ 2 นะ เราจะใช้แบบนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห คือจะบอกเลยว่าอากาศข้างนอกนะคะ ตอนที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย คือสบายมาก ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกคนเดียวนะ คือคนอื่นอยู่ในบ้านหมดเลย ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ได้โครงหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาวาดผมกัน ผมนี้จะเป็นผมแบบประมาณนี้นะ เราจะขอปรับเส้นนะคะทุกคน เหลือ 10 นะคะ เดี๋ยวค่อยปรับแบบเดิม เพราะว่าอันนี้จะเป็นผมนะคะทุกคน มันต้องบางๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ทำมาเลยใส่ผม เดี๋ยวเราขอตัวไปวาดผมให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้วาดผมลิซ่าเสร็จแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาออกดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มันก็พอได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาวาดส่วนตรงเสื้อกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปวาดหน้าลิซ่าให้เสร็จก่อนนะคะ ตา จมูก ปากให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ทุกคน อันนี้เราก็วาดรูปลิซ่านะคะ หน้าลิซ่าอะไรเสร็จหมดแล้วนะทุกคน มันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มลงสีกันเลยนะคะทุกคน สีวันนี้นะคะที่เราจะใช้นะก็เป็นสีนี้เลย โอเค แล้วก็ระบายลงไปได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม layer ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาวางข้างล่างของ layer ที่เราวาดรูปทั้งหมดเลยนะ มันก็จะไม่โดน มันจะไม่ทับนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ขอตัวไประบายสีผิวให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เราก็ไประบายสีผิวแล้วนะ ต่อมาจะมาแรงเงาสีกันนะคะทุกคน ซึ่งสีที่เราจะแรงเงานะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มกว่า เอาสีนี้แล้วกันนะทุกคน แล้วก็มาแรงเงาเลย ก็แรงเงาตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน เราขอตัวไปแรงเงาให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาระบายสีผมกันนะคะ ซึ่งสีผมของลิซ่านั้น อันนี้จะเป็นสีดำนะทุกคน โอเค แล้วก็จะระบายสีดำ แต่ว่านะทุกคนเราจะไม่ได้ระบายสีดำแบบดำไปเลย เราจะระบายสีน้ำตาลสองอันนี้นะคะทุกคนมา ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาระบายสีผมกันค่ะ ค่ะทุกคน ต่อมาเราก็จะมาระบายสีเสื้อกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มระบายกันเลยค่ะ อันนี้เราย้ายมาอยู่ข้างนอกอีกแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เราก็วาดเสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดู เรียกว่าอะไร ว่าเป็นยังไงนะคะ คล้ายๆ เห็นไหม ก็คล้ายๆอยู่นะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน นะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาลงสีพื้นหลังกันนะคะทุกคน สีพื้นหลังที่เราจะลงกันนะคะ ก็จะเป็นสีของลิซ่าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะลงสีที่มันแบบเรียบง่ายๆนะคะ สวยๆนะ สีที่เหมาะกับสีประมาณนี้หรอ ทุกคนช่วยกันคิดหน่อย สีครีมอะทุกคน สีครีม สีเหลืองประมาณนี้ก็ได้นะ โอเค มา เราจะมาได้นะทุกคน อันนี้เราได้ทำการเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราใช้เลย นี่เลยค่ะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ คลิปหน้าเราอาจจะวาดเป็นโรเซ่ blackpink นะคะ เป็นตัวการ์ตูนอีกนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
I'll be with you from dusk till dawn.